สวัสดีครับผมสุเทพนะครับ พบกันอีกแล้ววันนี้เราอยู่ในรถ Benz c200 w204 คันเดิมนะครับที่ติดกล้องรอบคันไปอันนี้จะมาให้ดูตอนต้นนี่คือแท่นจับมือถือซึ่งใส่ตัวจุดชาร์จเร็วเข้าไปด้านล่างที่โคนของขาจับนะครับ ตัวนี้ช่วยทำให้ สามารถชาร์จมือถือไประหว่างใช้ได้แล้วก็ จะอยู่ในตำแหน่งที่เราไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยไกลมากนักนะครับส่วนหัวจับสามารถเปลี่ยนรุ่นได้เพราะใช้ลูกบอลมาตรฐานนะครับ เวลาใส่เข้าไป ที่ตัวมือถือเนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับมือเราใช้งานได้สะดวกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาในลักษณะหน้าตาแบบไหนนะครับ เมื่อใส่โทรศัพท์มือถือเข้าไปในแท่นจับแล้วก็จะอยู่ไม่ไกลเกินไปนะครับทำให้เราสามารถใช้หน้าจอได้ถนัดนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เราจะทดลองนะครับ ขยับรถโดยกะระยะด้วยกล้องรอบคัน AVM ที่เพิ่งติดตั้งเข้าไปนะ อันนี้เราจะใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะมีเส้นกะระยะขึ้นนะ แล้วอันเนี้ยจะมี dynamic นะครับก็คือหมุนตามการหมุนของพวงมาลัย เขาจะบอกว่ารถถอยไปเนี่ยจะไปติดกับอะไรไหม จะไปเหยียบอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีวิถีโค้งให้ดู อันนี้ถ้าเราดูจากในรูปเนี่ยมีสิ่งกีดขวางคือมีรถข้างหลังนะ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ด้วยทีนี้เราก็จะดูว่า เวลาถอยต้องดูประกอบกันกับกระจกมองข้างนะครับว่าพ้นจริงหรือเปล่าซึ่งในที่นี้มันพ้นจริงๆนะ อันนี้ก็คือเห็นชัดว่าไม่โดนรถที่ขวางอยู่ข้างหลังแต่ตอนนี้เรากำลังถอยไปหามอเตอร์ไซค์เนาะเราก็จะเปลี่ยนมุมพวงมาลัยนะครับ เปลี่ยนมาเป็นมุมที่ว่า ต้องถอยให้พ้นมอเตอร์ไซค์ก็นะ ตอนนี้มันก็ สามารถถอยไปได้นะครับโดยที่ ไม่ไปยุ่งกับมอเตอร์ไซค์นะ แต่เนี้ยเขาจะบอกว่าถ้าเราค้างมุมนี้ไปตลอดเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเบียดรถข้างนี้ อันนี้เราก็ต้องตั้งลำนะครับ โดยดูข้างกระจกมองข้างดูที่กระจกมองข้างข้างซ้ายนะครับ มันจะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์อยู่เนาะ แต่ตอนนี้พ้นมอเตอร์ไซค์แล้ว เห็นไหมครับตอนนี้ข้างท้ายพ้นมอเตอร์ไซค์แล้ว อย่างนี้ทีนี้เราก็จะหมุนพวงมาลัยกลับคืนมา ไม่ให้ไปเบียดกับรถข้างๆนะ เราก็จะสามารถถอยออกไปได้ครับ โดยที่ช่องแคบแค่นี้ รถก็ออกพ้นนะ นี่คือ ภาพจริงนะครับ เดี๋ยวดูนะตอนนี้เราห่างมอเตอร์ไซค์นิดเดียว แต่จะเห็นว่ามันไม่โดนอย่างแน่นอน นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตามห้างเนี่ยรปภ.มาแน่มาเป่านกหวีดไล่แล้วล่ะว่าหยุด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 ถอยใหม่ นะเพราะว่าจริงๆเราแคบขนาดนี้ไม่น่าออกได้แต่ถ้าในกรณีนี้คือเรากะระยะได้แม่นนะมันก็จะออกพ้น อันนี้ Dynamic ตัวนี้จะใช้ได้เฉพาะตอนอยู่ในเกียร์ถอยนะครับ ตอนอยู่เดินหน้าเนี่ยเขาจะไม่มีผลอะไรนะ อันนี้ตอนเดินหน้าเขาจะตรงๆบอกระยะอย่างเดียว โอเค ทีนี้ผมจะเลื่อนรถกลับเข้าไปที่เดิมนะ ดูวิวรอบๆเบิร์ดวิวเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าอะไรอยู่ห่างแค่ไหนเนาะ สิ่งกีดขวาง กับการกะระยะอะไรพวกนี้เห็นชัดเจนมาก นะครับ สามารถกะระยะในการจอดได้ เส้นเหลืองๆตรงนี้นะครับสำหรับที่พื้นคือประมาณ1เมตร20 เซน เนาะแต่เราเห็นในภาพอยู่แล้วว่าเราใกล้แค่ไหน นี้ก็คือจอดรถได้อย่างปลอดภัยแน่นอน เดี๋ยวผมจะถอยออกไป นะ ผ่านตรงมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้เลย คือเราจะตั้งลำ ให้ห่าง แล้วก็หมุนระยะให้ดีเพื่อที่ว่าจะให้มั่นใจว่าถอยพ้นชัวร์ๆนะ อันนี้ก็อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะครับในการถอยรถถ้าใครที่ถอยได้อยู่แล้วก็จะช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้น แต่สำหรับคนที่หัดใหม่อาจจะ รู้สึกว่าเอ้ย กังวลนิดหน่อยตอนแรกๆนะแต่เดี๋ยวก็ชิน ตอนนี้ผมกำลังถอยออก ไประหว่างมอเตอร์ไซค์กับ รถอีซูซุนะ ดูนะครับ ตอนนี้ถ้าผมอยาก จะใช้เนี่ย ก็คือเราไม่แน่ใจแล้วว่าตอนนี้อะไรมันอยู่ใกล้แค่ไหนเนาะ ผมจะใส่เกียร์ว่างแป๊บหนึ่งแล้วเปิดดูในมุมต่างๆนะครับตรงนี้มันห่างอยู่ อย่างนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้คือเห็นอยู่ว่าด้านไหนห่างแค่ไหนนะครับท้ายมอเตอร์ไซค์ ท้ายรถอีซูซุ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปถอยหลังปกติต่อ เนี่ยครับรถถอยไปได้แล้ว ทีนี้ ตอนนี้เราชักจะไปใกล้กับรั้วแล้วนะ เดี๋ยวเราจะดูว่ารถวิ่งผ่านไปเนี่ย ตรงนี้ มันมีใครเข้าออกยังไงนะครับ ผมจะใส่เกียร์ว่างนะแล้วเปลี่ยนมุมหลังตรงนี้ให้เป็น แบบกว้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าถอยไปเรามีประโยชน์ขนาดไหนนะครับ ก็คือเราจะมองเห็นมุมที่ถนนเนี่ย รถวิ่งมาจากซ้ายและขวาเนี่ยกว้างมากๆ เห็นไหมครับ แบบนี้รถเรายังไม่โผล่ไปที่ถนนเลยแต่เราเห็นรถไปรถมาสองข้างได้เยอะ อันนี้เป็นมุมที่ปลอดภัยมากๆสำหรับการถอยออกจากบ้านนะ เนี่ย มีรถขี่มาเนี่ยเห็นเลย ชัดเจนมาก นะครับทำให้เวลาจะถอยยื่นออกไปเนี่ย จะมีความปลอดภัยสูง อันนี้เราไม่ออกนะ เราถอยมาให้ดูว่าเลนตาปลามีประโยชน์ในลักษณะนี้ นะครับคือมันเห็นมาแต่ไกลเลยรถวิ่งผ่านซ้ายขวาเนี่ย ก่อนที่รถจะมาถึงจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราจะขยับกลับคืนเข้าไป ในที่จอดรถแล้ว อันนี้ มันจะดีเลย์แป๊บหนึ่งแล้วก็จะหายไปนะครับ ถ้าสมมติว่าจะเข้าที่แคบๆก็คือ บางครั้งเราอาจจะต้องกดตรงนี้ขึ้นมาเอง เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนวิวดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นวิวขยายซึ่งจะช่วยให้ เราแทรกเข้าไปได้ง่ายขึ้น โดยที่ ไม่ไปโดนอะไรกับเขานะแต่ปกติเรามองข้างนอกเนี่ยเราก็กะระยะได้อยู่แล้วล่ะแต่เราจะห่วงไอ้ตรงเนี้ยตรงใกล้ๆกับมอเตอร์ไซค์เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้ช่วย ครับ ทีนี้ถ้ามันตรงนี้มันไม่ติดก็คือโอเคมันก็จะพ้นนะครับ ค่อนข้างจะ หวาดเสียวนิดนึงนะ แต่อันนี้คือคาลิเบรต ไว้ชัดเจนแม่นยำแล้ว ในชีวิตจริงคงไม่ได้เข้าไปใกล้ขนาดนี้ครับแต่ว่า อันนี้คือทำให้ดูว่าโอเคมันกะระยะได้แม่นยำจริงๆเท่านั้นเอง ก็คือถ้าไม่รีบร้อนนะ AVM ทำให้มีความปลอดภัยสูงกว่ามากในการเข้าที่แคบๆนะครับ ตอนนี้ก็ สาธิตเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอเคนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจกล้องรอบคัน AVM แบบ 3D นะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็คงขอจบรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดี